ครับ ครับขอบคุณครับ
กับผมนายกิติโชคเยี่ยมเยียนจำนวน 380 คน บัดนี้
ขออนุญาตจับมือเลยครับโอ้ วันที่วางให้พี่ก็เตรียมรูปมาให้ผมครับ ขอบคุณครับผมดีใจมากเลยเนี่ยวันนี้มาเจอ สมรภูมิเลยมากเลยครับ โดนแน่นอนไปลาวเนี่ยนักรบลาวต้องโดนเล่าให้ฟังว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ไหมว่าที่นาครับก็เพราะอะไร ขอบคุณครับผมดีใจมากเลยมาเจอพี่ แล้วก็จะรู้ป่วยอะไรบ้างครับ
ทหารผ่านศึกผลัดชั้นที่3ในจังหวัดฉะเชิงเทราในวันนี้ และโอกาสชอบในการดำเนินกิจกรรมให้เป็นไปตามวัตถุ ที่เคารพ กระผมนายพรชัยทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารผ่านศึกในเขตพื้นที่จังหวัดพบปะคณะผู้อำนวยการครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่าน แก้วคำครับ ครับลำดับต่อไปครับสิบตรีวิชาญมงคลครับผมครับ ต่อไป
นักรบหมวกแดงผมประมาทเลยครับต้อง ขอบคุณพี่ๆร่วมกันในวันนี้ครับ วันนี้จังหวัดฉะเชิงเทราทุกจังหวัดนะครับ ที่สุดครับ ที่ไปดูแลพวกเราต่อครับ เปิด ความรักความห่วงใยครับผม และชีวิต อารมณ์คน มีตำรวจตชด มี สิทธิที่สำคัญ ทำไงเราจะต้อง ขอบคุณพี่ๆที่ผ่านมา สมเกียรติที่เราใส่นี้ เป็นหน้าที่ของผมครับ ผมกล่าวไปแล้ว ได้ว่า จะเกิดขึ้นนะครับหนึ่ง ที่ผมบอก มีลูกน้องที่เขต8ที่ผมที่จะช่วยเราทั้งสิ้นอสมทั้งสิ้นไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจที่ติดเตียงท่านรับปากผมไว้ พี่เชื่อไหมว่า2 เพราะฉะนั้นผมก็เอาให้พี่ท่าน ท่านประธานมอบให้โรงพยาบาลทหารศึก ที่ชอบเหมือนต่างประเทศ เขาเป็นวันหยุดแห่งชาติ ความสัมพันธ์อันดีระหว่าง ท่านว่า ผมขอคุณนักรบ
ขอเชิ ต่อไป ลำดับต่อไป
ถึง รองผู้การทหาร
ปลอดสารเคมี 100% ของอำเภอ
สามครับนะครับหนึ่งสอง
ให้กับกลุ่มโคช่าย ฟังไว้ครับ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม